สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ ลูกสาวแกงหอมหอมขอไปในบ้านหนูลูกป้าดโต
สบายดี หอมแห้งหมดเลยนะ
หอมหอมหอมป้าดโตแกงหน่อไม้
หน่อยเอาไปให้เมตูชิมน้ำหน่อยเด้อหน่อไม้ลำบ้านเฮาหายาก
จ้าจ้า เออ เดี๋ยวแม่แม่จะตักให้แม่ตู่ชิมด้วยสักถ้วย โอ้ ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งหมอเด้อ
เดือดปุดปุด
ใส่หมดแล้วลูกเดือดปุ๊ดปุ๊ด
เรียบร้อย
ป้าดเรียบร้อยเรียบร้อยว่าสั่น
ปลากำลัง
ป้า
เดือดแล้ว
ดโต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 
เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว
ป้าดใส่หอดขี้โปม
แกงหน่อไม้ค่ะจีรอจีรอ
จีรอเออใส่ขี้โอ้หอม
ตามจริงจีรอไลฟ์กว่านี้นึงก่อน
หอมปลาแดก
พร้อมมาไหมนะ
หอมห่วยห่วยอยู่
มาเด้อค่ะพี่น้อง
ลบไปทั้งปุ่นป้าดแกงใส่หมูบ่ลูก
ใส่ใส่ลูกใส่แซ่บ
ใส่เลยเนาะใส่หมูเลยเนาะโอ้ยใส่ใส่หมูจังแซ่บตักให้คุณย่าเลยเขาจังอันนั้นเนาะ
ใส่ ค่ะ
เขาจังใส่โอ้ยซิมเบิ่งนัวไปหล่ะซิมเบิ่งหั่น
ฮะ
ซิมเบิ่งเนาะซิมเบิ่งเนาะโอ้โต
แม่หน่อยชิมบ่
อ่าหล่ะซิมไป
หนูชิมแล้ว
พอดีเลยบ่เดี๋ยวหน่อยซิ
ห่อนๆเด้อแม่หน่อย
เดี๋ยวหน่อยซิมเบิ่งดู
มาอื้อยังบ่อันนี้เนาะ
เออเออเดี๋ยวมันทาจักหน่อยลูกโอ้ยนัวนัวสีฝีมือบ่แพ้คุณย่าเลยว่ะ
เป็นอะไร
อืมป้า
ดีกินบ่
ดพี่น้องแซ่บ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 เออใส่ปลาแดกอันนี้ล่ะ
ปลาแดกอันนี้แซ่บแกงหน่อไม้อัน
หอมอันนี้ ใส่ปลาแดกอันนี้หอมแม่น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 
ตัวไรอยู่ลาวเขาเจ้าแกงเขาใส่ใส่ปลาแดกแบบนี้
อืมต้องใส่ปลาแดกบ้านเฮาเนาะอืมอืมน้ำก็พอดีนัวเผ็ดพอดีรสชาติพอดีเลยเออ
บ้านเฮา ดีบ่แม่น้อย
เดี๋ยวลูกเขาต้องตักให้คุณย่าก่อนเขายังใส่หมูได้มาตักใส่หม้อน้อยคุณย่าก่อนเด้อโอ้เบิ่งสูตรพี่น้อง <laughs>
ฮะ
เอาเออหมูมันจะนัวติลูกเออปลาแดกคลุกใส่ปรุงปรุงอ๋อต้องปรุงหมูพร้อม
สุกบ่ เอ้าคันบ่ปรุงมันก็บ่แซ่บเด้มันลงหม้อมันก็จืดไปแล้วเลยแหละ
บ่เออแม่ยังว่าเพิ่นคือเฮ็ดโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบัดรุ่นบัดรุ่นเดี๋ยวประตูมาสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่หมูให้กินคือกันล่ะวะ
แซ่บ
อืม
ใส่ไก่ก็แซ่บแกงหน่อไม้
บ่โอ้อันนี้ใส่หมูเบิ่งดูหมูหมักบ่ใส่ชูรสติลูก
ใส่เลยเด้เมื่อกี้
ใส่แล้วน้ำตาลบ่ใส่บ่ใส่หยังใส่แค่นี้
บ่พอแล้วแล้วมันสิหวานโพด
โอ้ขอโทษ
แต่ว่าแกงหน่อไม้นี่ต้องใส่น้ำตาลหน่อยๆนึง
อืมน้ำตาลจักหน่อยนี่แม่น้ำตาล
ใส่หลายบ่แซ่บ
ใส่ไปลูกน้ำตาล
ใส่แล้วหนูใส่แล้ว
ใส่แล้วเพราะว่ามันนัวแล้ว
ใส่สองช้อนสองช้อนน้อยๆ
เพราะว่ามันนัวเออมันนัวแล้วมันนัวแล้วป๊าดพี่น้องปานเฮ็ดเลี้ยงงานวัดหม้อหนึ่งเต็มเต็ม
เต็มหม้อใหญ่ใหญ่
พุ่นน่ะหม้อใหญ่อีกต่างหากนะมาเด้อ
รวย
เอฟ ซี ผู้ใดอยากมาเด้อ เอฟซี
มาเด้อพี่น้อง
เอฟซี ฝีมือน้องคำล่านะคะวันนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ฝีมือน้องคำลาเด้อมื้อนี้
สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้สุกแล้วตักให้ย่าลูกตักให้ย่าเออจ้าเดี๋ยวป้าหน่อยจะใส่มะเขือพวงให้แก
ตักเท่านี้บ่ อันผักข่าบ่ใส่บ่มันสิได้หอมลงไป
อ้าวหนูใส่มะเขือพวงแล้วเหรอ
บ่ใส่ผักข่าก่อน
จ้าผักขา
ผักข่านำกันค่ะพี่น้อง
อืมผักขาเออมันถือกันแล้วก็ผักสะแงงที่เฮาของเฮาโอ้ผักแยงเฮาต้องใส่ทีหลังเนาะถ้าใส่หมูเออคุณย่าบ่กิน
อืม ผักขะแยง คุณย่าบ่มัก โอ้ยหอมดิ
โอ้ยหอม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 ใส่ผักขาไปให้ ป๊า
คือฮอดบ้านเลยบัดนี้
ดคือฮอดบ้านเอาว่าซั่นเอาป๊าดเบิ่งตักไว้คุณย่า
ของคุณย่า
จ้าตักไว้ย่าพ่อคุณย่าเดี๋ยวจะใส่บักเขือพวงกับอันผักอีตูให้เฮาเพราะคันเฮาใส่ทั้งผักอีตูทั้งผักสะแงงมันก็สิไปนั่นจังใดทางใดอยู่เนาะ
บ่น้อยโพดบ่ของคุณย่าพอบ่
เออเอาน้ำใส่อีกบัดนี้ลูกเออ
พอบ่
เออเออพอแล้วเอาน้ำใส่บัดนี้ เดี๋ยวแม่ป้าหน่อยแม่สิตั้งให้เราอีกใส่บักเขือพวงใส่อันนี้ให้เราอีก
มะเขือพวงใส่แล้วของหนู
บ่ใส่แล้วบ่เออ เฮาจังใส่อีกก็ได้เออตักไว้คุณย่า
แกงหน่อไม้ก็ต้องมีตอนหน่อไม้เนาะพี่น้อง
แม่นจ้ะอืมโอ้ยตักไว้ย่าแม่โอ้ยกินบ่เบิดดอกล่ะย่าผู้เดียว
บ่เผื่อ
ผู้อื่นก็สิกินน้ำหมูคิดว่าสิกินแกงหมูน้ำเฮาคือกันละพอผู้ใหญ่คือกันละ
อันนี้ของคุณย่า
พอผู้ใหญ่คือกันละปาดบาดนี้เฮาจวด
ผักผักอีตูนะ
จ้าไปอีตู อืม โอ้ บาลูกโดดนี่ โอ้ยลูกโดดจวดจ้าดฟาดบึ้ม
เอาลงเลย
จวดจ้าดฟาดบึ้มเอาลงเลยลูกเอาลงเลยอยากเอาลงเลย
มันอยู่ในหม้อแหละผู้ใดสิกินก็กินเนาะ
มันหลายอยู่ เออมันหลายอยู่พ่อแม่เก็บมาถ้วยหนึงพุ่นเนาะ ที่สวนเฮาหลายๆบ่ฮู้ว่าอยากได้ลูกเหลืองๆมีฮอดลูกเหลืองๆแดงๆ
อิหยังโอ้คือบ่เอามาแม่หน่อยตำ
พริกอันนี้ล่ะ จักแล้วแม่บ่รู้ว่าอยากได้บัดรุดเก็บใส่นั่นไว้ให้หลายโพด โอ้บัดนี้ใส่หมู
แซ่บ นี่เห็นบ่ มันสิอร่วยอ่ร่วยนี่นี่อันนี้คือแกงหน่อไม้อยู่ลาวนี่
นี เอ อโอ้ใส่หมูบัดนี้
มันอร่วยอร่วยแม่เห็นบ่นี่
อืม
บัดทิ่มไว้หลายมื้อแฮ่งแซ่บ
ง่อย
แท้แม่หน่อยแกงไว้แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเอามาอุ่นกินก็ยังแซ่บ
แซ่บโอ้แสดงว่าต้องเฮ็ดจักซั่นบัดนี้เหลือเราต้องใส่ตู้เย็นไว้
ถ้าเบิ่งโลด ถ้าเบิ่งโลด ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อหนูแฮ่งแซ่บ
แม่ ง
เก็บไว้ค้างคืนแฮ่งแซ่บแต่ต้องใส่ตู้เย็นเด้
บ่ ใส่ตู้เย็นเราต้องใส่ตู้เย็นมันหลายปานนี้
แซ่บ
โอ้เราต้องเอาใส่ตู้เย็นจักกระปุกหนึงนี่ล่ะอยากก็จะได้ออกมาอุ่นกินโลด
อุ่นกินก็แซ่บ
แม่นแม่นแม่น
นี่พี่น้อง
ป๊าด อย่าลืมอีแงะเฮาเด้อเอออย่าลืมผักสะแงงเฮาเด้อ
เอาคะแนนเอาลงตรงนั้น
อืม
ผักปั้นหยังอร่วยอร่วย
ป๊าดบัวรัวเนาะบัวรัวดีๆเลย อันนี้ก็ทอดปลาตัวโอ้ยหิวข้าวแล้วบัดนี้หอมปลาแดกหอมแกงหน่อไม้
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วแม่หน่อย
โอ้
ฉลองโต๊ะคุณย่า
สลองโต๊ะห้อยอาหารเหลาได้นี่อาหารเหลาขึ้นเหลานะนี่อาหารเราอ่ะ
อื
อืมเป็นไงลูก
ม โอ้ให้แม่ตู่ชิมเด้อ
จ้าจ้าจ้าแม่สิตักให้คือกันล่ะ
ผักผัก ผักแล้ว
สิตักให้แม่ตู่ซิมอันนี้ก็สิเอา
หาแต่อันอันอันนี้ผักกะแยง
คัดตะกะแยงเฮาใส่กะแยงแล้วก็สินั่นโอ้อันนี้ของคุณยาย แม่สิตั้งออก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 
ราคาแม่หน่อยซื้อบ่
เก็บเลยลูกแม่ไปวิ่งหาเก็บนี่น่ะ
เออ
แม่ไปวิ่งหาเก็บได้น่ะนะ
ไปหาขอตามบ้านเพิ่นบ่
จ้า
ป๊าด คือว่าคักแท้บัดนี้
เอาหาเลาะแม่ไหมดอกกระจอกอัญชันแม่ไปหาเก็บหาเลาะอย่างเดียว บ้านไหนมีแม่ไปขอหมดเลยอยากได้ผักอะไร
อือ อืม
อยู่นี่ขอก็เอากันหมดเลยลูก
อันแม่ตู่นะเพิ่นกินอยู่บ่แกงหน่อไม้ใส่หมู
ใคร
แม่ตู่อันทาง นี่ฮะ
โอ้ แกแก่แล้วแกจะกินอยู่บ่ เพราะแกปวดขาไงลูก
โอ้
ปวดขาคนที่นี่ถ้าคนแก่เขาไม่ค่อยกินเนี่ยเขาปวดขาเขาบอก เอาอีกไหมพริกอ่ะ เออพวกเรา อยู่กับคุณย่าจะรู้สูตร
ผสม
ถ้าสองอันนี้จะ โอ้ยเพิ่งเทปูนฝนตกแล้ว
อ้าว
เอาได้ไหม
บ่ได้ บ่ได้ ถ้าถ้ามักพริกพริกแดงกับมักพริกอันสดนี่ใส่กันมันน้ำตำบักหุ่งมันสิออก
หมด
ออกแดงๆแต่กะสีมันสิเป็นตะกินนะพี่น้อง
แม่นนี่พี่น้อง
เราต้องตำผสมกัน
น่ะเอาเดี๋ยวบักพริกเอาลูกเอาน่ะได้แล้วครับ เดี๋ยวทุบบักพริกให้
เราต้องตำผสมกันพี่น้อง
อืม อืม
แต่ว่าคือสิเผ็ดแล้วล่ะเบิ่ง
อย่าผิดหลายได้อล่ะคุณย่าบ่กินเผ็ด
โอ้ปลาแดก
นั่นนี่ปลาแดกน้ำปลาแดกอันเดียวกัน
หนูซื้อเสื้อมาตัวละยี่สิบบาทแม่นบ่น้องใส่
เอาคือได้ซื้อเสื้อตัวละเศร้าบาทใส่เป็นบาทเนี่ย
ฮะ
บ่เป็นซื้อมาแต่ไส
ตัวละยี่สิบบาทเด้
โตตลาดคลองถมติลูก
ตลาดอันหน้าบ้าน
โอ้ โอ้ตลาดดอนตะปูเฮา
ตัวละยี่สิบบาท
อ่าเมนูต่อไปของปลาคือตำบักลุง
ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
อืมตำบักลุง
กระเทียมนะคะพี่น้อง
แม่นใส่กระเทียมจักหน่อยเพราะคุณย่ามักใส่กระเทียม
โอ้บ่ว่าฝนสิตก
อย่าว่าฝนตกโอ้ยอย่าว่าเถาะอย่าว่าเถาะ โอ้ หม้อเฮาก็เดือดหอมๆหอมพี่น้องหอม โอ้ พุ่นพี่น้องโอ้ยเดือดโอ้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 ลูกโดดกระไรโอ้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  โอ้ย หอมโอ้ยหิวข้าวดิ <laughs> หอมหิวข้าวดิ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะให้ลูกไปพักผ่อน
ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมากินตำค่ะพี่น้อง
ก่อนโอ้เบิ่งดูเพิ่นตำบักหุ่ง
มาตำบักหุ่ง ใส่น้ำตาลไป้
โอ น่ะ อืมเบิ่งเด้อใส่หลายปานใดผงนัว
โอ้ย
<laughs> โอ้ย หลังไมค์
เออได้บ่ได้
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งอย่าปากแห้งว่าติ อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
ปกติมันมีบ่วงเด้
บ่เห็นได้แม่
คือบ่มี
แม่มันหน่อยแม่ก็เลยไปซื้อเมื่อวานนี่ซองหนึ่งมามาให้คุณย่าย่านคุณย่าบ่ถูกใจ
ปกติมีบ่วง
เออ นั่นโอ้ บ่ใส่หลายเว้ย คุณย่านี่สองซ้อนใหญ่พุ่นเด้คุณย่าน่ะ
อ๋อ ช้อนเดียว
เออซ้อนเดียวว่าซั่น
สิว่าซั่น
มะเขือเทศบักนาวอันนี้บักนาวบักนาวแม่ก็ซื้อมาใหม่อยู่ แม่ซื้อมาใหม่อีกถุงหนึ่ง
หนูว่าสิกินน้ำอันส้มใส่มักอันน้ำผึ้งอันมักนาว
อันน้ำผึ้งบักนาวอันนั้นไปเสียบไปน้ำ
หามักนาวบ่เห็นก็เลยยาได้มื้อนี้บ่ได้กิน
โอ้ก็เลยบ่ได้กิน
กินกิน อันกินข้าวแล้วมากินแล้วมันบ่ได้ต้องกินตอนเช้าท้องว่าง
ตอนท้องว่าง เออ บ่นั่นเดี๋ยวก็ต้องกินก่อนสั่นซ้ำ
เอาใหม่มื้ออื่น
ซ้ำแม่อันทอดปลาแล้วเนาะ ซ้ำแม่ทอดปลาแห้งไปนี่ได้เสียบน้ำไว้ไปนอเดี๋ยวแม่ไปเบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจังว่ากันนะคะเด้
ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวนำกัน
อ
กำลังเฮ็ดกินอยู่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สบายดี